สวัสดีค่ะ ชื่อ คุณณัฐิยาโคสิจิรนันท์อายุ 64 ปีค่ะ น้องสาวเคยมา แล้วก็คราวนี้เขาก็ชวนมาเป็นเพื่อนด้วย เขาบอกอยากให้ พี่สาวมีสุขภาพดี เขาเห็นเราสุขภาพไม่ค่อยดีอะค่ะ เขาก็เลยชวนมา ลูกๆก็ดีใจค่ะ ที่แม่มา หลายอย่างค่ะ คือหนึ่ง การบริโภคเป็นนิสัยที่ไม่ค่อยดีของตัวเอง คือชอบทานแบบตามใจปากตัวเอง <laughs> ชอบทานที่ชอบ ของห้ามที่ลูกห้ามไม่ให้ทานของทอด ก็แอบทาน พวกเบเกอรี่พวกนี้ เขาจะต้องแอบดู แม่ด้วยว่า แอบไปทานหรือเปล่า อ๋อไม่ยากค่ะ เพราะเป็นคนทานจืดได้อยู่แล้วค่ะ เป็นคนทานรสจืดได้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็เมื่อก่อนเป็น ภูมิแพ้ค่ะ แพ้ผิวหนัง ผิวหนังนี่จะเป็นแบบ ผื่นขึ้นมากรักษามาตั้งนานนะคะ ต้องลูกก็เลยบอกว่าไปเลย ไป ดูแลอาหารการกินด้วย ถ้าเราทานอาหารเหมือนที่คุณหมอบอก มันก็จะดีขึ้น นี่ก็ดีขึ้นเพราะว่า หลังๆระยะหลังมาทานแบบที่คุณหมอพูด มันก็รู้สึกดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ประทับใจหลายอย่างค่ะ ดีใจที่คุณหมอพา ให้ความรู้หลายอย่าง พาออกกำลังกายที่เราขี้เกียจมาก <laughs> ที่เป็นคนขี้เกียจที่สุดเลยที่ในการออกกำลังกายได้สนุก ได้การออกกำลังกาย คือลูกๆก็ น้องสาวก็ ไล่ให้ไปออกไอ โยคะ ไปแป๊บเดียวก็หนีกลับมา ทีนี้จะต้องเริ่มต้นใหม่ละ จะต้องเริ่มชีวิตใหม่เพื่อตัวเองจะได้มีสุขภาพแข็งแรง ปรับปรุงตัวเองว่าให้มัน สุขภาพดีขึ้น มันคุ้มค่าที่มา เราก็ได้เห็นบรรยากาศที่ดีด้วย ชอบทุกอย่างเลยค่ะ สนุกด้วยค่ะ <laughs> อยากจะให้มาบรรยากาศดี อากาศดี ที่พักดีสะอาด พนักงานน่ารักทุกคน ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็ ดีมากๆเลยค่ะ